สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีลำเพลิน Official นะฮะสำหรับช่วงนี้นะครับ ผมก็จะมาขอพูดเกี่ยวกับ เบื้องหลังในการทำภาพยนตร์นะครับของแต่ละเรื่องนะครับ เพราะว่าตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็กำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ ที่จะออกฉายประมาณ ปลายปี สองห้าหกแปด นี้นะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับบอสโจยมนินทร์และทีมงานด้วยนะครับว่าภาพยนตร์นั้นนะครับจะมีเรื่องราวที่น่าติดตามอะไรที่ อยากจะให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะแต่คลิปนี้เนาะผมก็จะมาพูดในฐานะการที่เคยได้เป็นทั้งโปรดิวเซอร์เขียนบทนะครับ แล้วก็เคยได้รับหน้าที่ตัดต่อ ถ่ายทำทุกๆอย่างขั้นตอนทุกๆอย่างที่ทำภาพยนตร์เนาะถ้าใคร อยากจะชมนะฮะภาพยนตร์ที่ผมเคยทำเนาะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หนังสั้นนะก็เข้าไปดูได้ที่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับแล้วก็มันจะมี playlist เนาะ เป็นภาพยนตร์ที่ผมเคยทำมากับเด็กนักเรียนเนาะแล้วก็เป็นเรื่องที่เคยสร้างขึ้นมาด้วยนะฮะว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะฮะยอดวิวก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็หลักล้านเนาะก็ได้กระแสตอบรับในในในทางในทางแบบความรู้สึกว่าภูมิใจในการทำภาพยนตร์เรื่องนั้นขึ้นมาแล้วก็มีกระแสตอบรับที่ดีและสิ่งที่สำคัญนะฮะที่ผมจะพูดในวันนี้เนาะผมจะมาพูดถึงเบื้องหลังการทำงานเกี่ยวกับภาพยนตร์เนาะในซีนที่ผมมองดูว่าเป็นซีนที่ผมแบบไม่เคยเล่นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนก็คือเป็นฉากฝนตก ฝนตกนะฮะฉากฝนตกเนี่ยผมไม่สามารถที่จะรอแบบให้ฝนตกตามฤดูกาลไม่ใช่นะฮะแต่ฝนหน้าที่นี้ก็คือว่าเราสร้างฝนขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างก่อนเนาะแล้วก็ว่าขั้นตอนการทำงานนั้นเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแล้วก็ไปดูเบื้องหลังในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะฮะ ไปชมกันเลยครับ
แล้วแต่นะ แต่ในห้องอ่ะกูไม่ได้จัดแสงเดย์นะ
เออจะเสียงไหนเลยไหนไหนไหนได้
มันทำไม่ได้
คุณกับครับตอนนี้
เอา แสงดีไหนเดี๋ยวหนึ่งสอง
เป็นไง
มึงมึงเลือก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเรียงเรียงเรียงทำอะไรกันไหนวะ
เลือก
มึงมึงมึงรันอันนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวกูเรียงทำไมเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูสรุปให้ฟัง
เอา เอากล้อง เอาขาตั้งมา
อ่าอาจารย์
เอาไปที่รถเลย เป็นไงบ้างครับ
เอ้ยครับครับ เนาะ
อันนี้เป็นปัญหาอะไรครับ
ตอนนี้ตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องอ่าแสงแสงเราน้อยเรามาถึง ฉากช้าเพราะว่าเราแวะไปถ่ายที่ ทำข้างข่าวมา
อืมตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้ว
หกโมงกว่าแล้ว ก็
ตอนนี้ถ่ายถ่ายฉากไหน
ฉากฝนตกครับฝนตกเราเราเราเลื่อนมาถ่ายก่อนฉากไหว้พระเพราะว่าเรากันเกมเผื่อตอนคืนเราถ่ายมันไม่โอเค
ฝนตก จัดจัดแสงไม่ได้
ใช่
โอเค นี่เราเล่นใหญ่เลยใช่ไหมฮะโอ้เล่นใหญ่เลย ตามสบายเลยตามสบายเลย อ่ะทีมงานครับเซตเลยครับทีมงาน ทีมงานเซตครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสงหมดเดี๋ยวเราจะจัดไฟกันลำบากเลยครับ
มากับไปเดอร์เข้า
เป็นไงครับครับ
ครับ
เป็นไงบ้างตอนนี้ฉากฝนตก
ถ้าฝนตกเดี๋ยวรอดูนะครับแต่
อืมเป็นไง
น่าจะไม่แย่
อืมเราต้องเร่งอะไรเปล่า
ฝนตกกับคนรวมกันส่วนส่วนชาฝนตกอัดไม่ได้ฮะนะเพราะว่าต้องไปทำเองเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพัง
โอเค ได้ได้
แค่ฟอลเล่
โฟเล่ใช่ถูกต้อง
อยากให้ฝนตกจริงไหม อยากให้ฝนตกจริงป่ะ
ทำไงฮะ
เดี๋ยวให้เขาไปแก้ผ้าหน่อยสนามฟุตบอลเนี่ย
เออขอผลด้วยดิ
อาร์ตเป็นไงบ้างอาร์ตรู้สึกไงบ้างครับฉากนี้
ก็ตื่นเต้นครับดูจากปริมาณน้ำแล้ว
เหรอ
สัมพันธ์
เป็นไงบ้าง
เกิดในใจฉัน การละครั้งนั้นอบอุ่น
เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพก่อนฝนตกกับหลังฝนตกว่าจะเป็นยังไงรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นแทนผู้กำกับ
จะจะเป็นหวัดไหม เออ
ใช่จะเปียกแค่ไหนกันเรามารอดู
เออ ถ่าย ถ่ายรูปหน่อยครับไอไอแดนถ่ายรูปหน่อย
ไอ้มึงแท็กซี่มาเรียกแท็กซี่มา
ไม่ไปต้องสตาร์ทตี
เป็นไงบ้างครับอาร์ตสู้ๆนะครับ
เริ่มสนิทกับรถแล้วครับ
โอเคโอเคครับ ตอนนี้ สิ่งสำ ไปเลย สเปด สู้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 
ใจกล้องเดี๋ยวเข้าฝน เป็นไง ตามพี่ตามพี่มาตามพี่มา ถ้าโดนฝนแล้ว
สตาร์ต่อไอ้ช่วงสตาร์ต่อเดี๋ยวกูจะเข้ามาใกล้เลยโอเคปะสตาร์ไปเรื่อยๆพอมึงมาอยู่แล้วกูก็ออกเลยแอร์ออกออกแอร์ออกออกแล้วก็ออกออก
เลยเยอะเปล่า
ระวังระวังเลยนะระวังเลยนะได้ได้
เป็นไงบ้างอาร์ต
สนุก
สนุกสนุก
สนุกค่ะน้ำอร่อยมากค่ะ
ไม่รู้
น้ำหมดแล้ว
เป็นไงบ้าง
เก็บเองเก็บแล้ว
น้ำเหลือเยอะ
น้ำเหลือเยอะ พี่แป๊บนึง ไหวป่ะต่อไหวป่ะ
ไหวน้ำเหลือเยอะ
ขอฉีดลายลาย
แต่ว่าดูก่อนว่าจะถ่ายไหมแต่ว่าตรงเนี้ยตอนสตาร์ทรถกูชอบแสงตอนไฟแม่งขึ้นมา
ไอตอนนี้ไอตอนนี้มันคืออะไรกันรถเก็บได้แล้วคือที่เหลือคือแบบ
เหลือแค่ insert
เอารถมาแบบ
สุดยอดมากครับ
เป็นไงครับ
โคตรหนุก
เป็นไงเรื่องเป็นไง เนาะหนังอย่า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 จัดใหญ่มากนะ
จัดฮอมา
สงกรานต์สงกรานต์ย้อนหลังครับ
โอเคโอเค
ที่หนาว
อ่าทุกคนเนาะคงจะได้เห็นเบื้องหลังการทำงานของซีนฝนตกแล้วเนาะว่ามันมีขั้นตอนที่ ถ่ายทำ มันยากลำบากแค่ไหนนะฮะแล้วก็การตัดต่อเล่าเรื่องราวว่ามันจะต้องเล่าเรื่องราวแบบไหนอะไรยังไงเราเลือกแค่ซีนสั้นๆมาเนาะเดี๋ยวถ้าใครอยากจะชมภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คอมเมนต์นะ เรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องกล้าท้ารวยนะครับเป็นภาพยนตร์ที่แบบว่าสร้างลงทุนโอ้หลายบาทเลยนะฮะหลักแสนไม่ถึงหลักล้านเนาะแล้วก็ลงใน YouTube แล้วก็ลงในโซเชียลในกลุ่มต่างๆซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างมานานแล้วแต่ว่าผมก็อยากจะมาพูด ในเบื้องหลังการทำงานที่ผมได้มีโอกาส ทำหน้าที่ในเรื่อง นี้นะก็คือเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์และผู้เขียนบทนะครับในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะมีอะไรให้ทุกคนได้มาชมกันก็ รอติดตามกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีลำเผย Official ด้วยนะครับสวัสดีครับ